อันนั้นกระตุกหรือยัง ไหนกระตุกตรงไหน อันไหนที่เทแล้ว เทเอาไว้แล้วยังไม่ต้องฉาบก็ดูรู้เรื่อง
พี่ต่อยบอกนี่ว่า
อุ้ยช่องแค่นี้เองเนี่ยไอ้พวกนั้นนะชอบมโนภาพเอานะให้มาดูเอาเองนะ ไอ้พวกยกพระอ่ะคุณเบียร์ ชอบมาพูดเมื่อดูเอาที่เนี่ยอย่างเงี้ยเราเนี่ยสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยมันจะเอาขึ้นยังไง
ครับอาจารย์
ไม่ใช่ ไอ้ที่ไม้พาดอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
อันนี้ครับอันนี้เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คอนกรีตครับ
นั่นแหละครับ
โอเคเอาตรงมุมที่มุมให้ดูดิ
นี่ครับมุม เดี๋ยวครับ
ไหนไม่ใช่ เขาก็หล่อเหล็กได้ใช่ไหม
ทั้งเหล็กทั้งทองเหลืองแล้วก็เป่า
จบข่าวอ๋อเขาหล่อวัดประยูรไงเราทำออกแบบพิเศษแล้วก็ทำแล้วก็ตัวโป๊ะนี้ก็สั่งแก้วเป่าเอา
ใช่
คือถ้าก็เอาอย่างเทวาลัยเนี่ยก็คือออกแบบขา
ก็ทำพิมพ์ครับ ก็ทำพิมพ์
ไปให้เขาประกอบอย่างนั้น
ใช่
แล้วก็โป๊ะนี้
แล้วการเขียนรูปมาก็พอครับ
ไม่โป๊ะนี่ ก็ได้อยู่แล้วเพราะมันไปสั่งเขาเป่า
ต้องทำพิมพ์ก่อนแล้วถึงจะเป่าแก้ว
ไม่โป๊ะแก้วโป๊ะแก้ว
ต้องทำพิมพ์ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
แก้วอะไรอ่ะเขาจะ
แก้วธรรมดาเนี่ยครับแต่เขาต้องถ้าเป่าไม่ต้องทำพิมพ์แต่ถ้าในกรณีที่รูปร่างของแก้วไม่มี
แล้ว อ๋อ
เดี๋ยวต้องถามสุขยศนะครับบางทีก็
คุณสมยศก็ทำแก้วด้วยเหรอ
ผมจ้างเขาทำแก้วด้วย
โอ้โหมันทำทุกอย่างเลยเว้ย
กระจกสีลายรัชกาลที่6ตอนนั้นผมไปซ่อมแล้วมันหาไม่ได้ฮะ
นี่
ก็ต้องไปเป่า
ตอนนี้มีอะไรต้องศึกษาวิศวกรใหญ่ตลอดนะไม่ใช่ทำไปเรื่อยเปื่อยวันนั้นไปขู่มา บอกเดี๋ยวเขาติดคุกแล้วเราทำไงอ่ะ โอ้พี่ป๋องดูยอดปราสาทเนี่ยนะเห็นแล้วแม่งหายบ้าเลยโอ้โหไอ้ตัวสแตนเลสอ่ะ คุณวิทยาขึ้นมานี่ปั๊มเนี่ยนี่เจดีย์อยู่นี่แล้ว
จะนั่งกราบตรงไหนครับ
ก็นั่งไง
ตรงนี้เลย
ใช่ไหม ใครก็จะมายืนโด่เขาก็ดูพระบาทสระบุรีสิ เขาก็หมุนเวียนคนไปถึงก็นั่งแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้มันที่บูชามันไม่มีฟังก์ชันอื่นนี่ เราไม่ได้มาทำอะไรกันตรงนี้เวียนเทียนที่ไหนก็นั่งไหว้แล้วก็ไปแล้วเนี่ยมันก็มีต้องเยอะแยะที่
กลัวจะมีตู้บริจาคเลยนะ
ก็มีก็ตามใจ นี่คุณวิทยามานี่ดิ นี่คุณดูดิเนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยจากระยะมานี่ดิจากระยะนี้ไปที่นู่นนะคุณว่ามันน้อยที่ไหนอะ เนี่ยดูที่ใช่ไหมนี่คือที่บูชาสี่ด้านนั่นน่ะ พอมานี่มันต้องเลี่ยงเข้านี่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
เพราะบางทีคนอาจจะยืนออกันอยู่ตรงนี้
ก็มันเป็นคนไม่มีการศึกษามันก็ต้องสอนมันนะดิแต่ถ้าเกิดเราจะมานี่เพื่อเราจะที่เรา จะไปห้องนู้นเนี่ยมันก็มานี่ไงคุณวิทยาผมจะเดินให้ดู นี่แล้วก็มานี่เพื่อจะเข้านี่ไง แล้วไปยุ่งอะไรกันนั่นน่ะอันนี้มันที่บูชาเขา มันพอดี ครับ ผมว่ายกขึ้นมาอีกทีหนึ่งบัวเนี่ยไม่ต้องวางกับพื้น
อ๋อเป็น
มันจะได้เห็นว่าตรง
20 เซน
ใช่ให้มันบิดสะดุดอ่ะ
ครับใช่ครับ
ไม่งั้นมันก็เดินเตะบัวสิใช่ไหมให้มันมีตัวโปรเทค
ที่113มันมีคน
ขึ้นบัวตั้งอยู่นี้
แถวๆนั้นชุมชน
ก็เป็นหินเหมือนกัน
ก็เป็นเห็น ไม่ยกขึ้นมาทั้งแท่นนี่
ใช่ครับก็เป็นแท่นหินยกขึ้นมา และอันนั้นก็วางบน
ใช่ใช่ใช่
ประมาณก็เจอกระดาษ แล้วเราคนงานเราออกข้างนอกไป
คือพอที่คิดวางกับพื้นเนี่ยจะให้เห็นว่าตรงนี้เป็นเขตบูชาดอกบัววางกับพื้น นี่ถ้าเกิดวางขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะดีตรงที่ว่ามันสามารถเดินได้ง่ายขึ้นแต่ว่าความระมัดระวังน้อยลงนะเพราะมันเดินชิดนี่ได้เลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดวางกับพื้นเนี่ยมันไม่เดินชิดละ เขาจะรู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวลองวิธีนี้ก่อน คนไปนึกถึงฟังก์ชันไม่สะดวกไม่ได้มันเป็นที่บูชา คุณคานมาตั้งแต่นู่นแล้วนั่ง จริง
ผลออกมาอย่าง